สวัสดีครับผมเล็ก อานนท์นะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่โกดัง อาร์ ดี ดี Car Center สาขาบางนาวันนี้มาอัปเดตรถที่มีนะครับแล้วก็รถที่เข้าใหม่ตอนนี้มีรุ่นไหนที่สามารถมาเลือกมาจองกันได้นะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะอันดับแรกเลยอันดับหนึ่งเนี่ยผมต้องยกให้กระบะแคปที่เป็นโครงส้มแบบนี้แบบนี้คือตัว J Plus Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับงบเนี่ยอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น ประมาณนี้นะครับเลขไมล์เฉลี่ยผมเอาเฉลี่ยคร่าวๆนะครับว่าอยู่ที่ประมาณแสนต้นถึง สองแสน นี่มีหลากหลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นราคามันก็จะมีเลนส์หรือว่าระยะที่มันต่างกันนั่นเองนะครับลองดูสภาพก่อนคือรถปี สิบเก้า อันนี้เป็นรถใช้งานแน่นอนว่ารถที่นี่นะครับที่เป็นรถของอาคาเนเนี่ยประวัติเช็คศูนย์แน่นอนนะครับสบายใจได้เรื่องนี้แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สบายใจแน่นอนถ้าซื้อรถกับอาคาเนแคปิตอล เลขไมล์นะพี่ๆเลขไมล์แท้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมยืนยันได้ทุกอย่างนะครับคือรถมีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับซื้อรถสบายใจรถดูง่ายแล้วก็รถใช้งานได้ทุกคันนะจะไม่มีรถที่พลิกคว่ำมาไม่มีไฟไหม้ไม่มีจมน้ำมานะครับจะไม่มีประเภทนั้นประเภทนั้นจะส่งตีไปลานทั้งหมดนะครับก็จะมีแยกประเภทสำหรับการขายของที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาดูรถนะครับสบายใจได้เลยนะครับจิ้มคันไหนเอาไปใช้งานได้ทุกคันนะหลักๆนะครับรถมือสองนะหัวใจสำคัญเราก็ดูที่เครื่องที่เกียร์นะครับเพราะว่า body เนี่ยเราจะไม่ให้เห็นตามสภาพแบบนี้แต่ว่า จะมีนะครับตัวใบเคลมที่บริษัทออกให้นะใบเคลมเนี่ยก็จะเป็นประกันในเครือเช่นเดียวกันของอินทรประกันภัยอ่ะเดี๋ยวลองมาดูคันนี้ทะเบียน ห้าศูนย์หนึ่งสี่ ดูเป็นไกด์นะครับว่ารถประมาณนี้นะมาตามสภาพยังไงแล้วก็ใบเคลมมีจุดไหนบ้างนะอ่ะด้านหน้านะครับใบเคลมคือเขาจะออกจุดแรกเลยนะครับที่ตัวสเกิร์ตหรือว่ากันชนหน้าเนี่ยมีรอยแตกตัวนี้เขาจะใช้ปากกานะครับวงเพื่อที่จะให้ประกันเนี่ยออกใบเคลมให้นี่อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับลองดูตามผมแล้วก็คิดภาพตามนะครับคือรถเนี่ยเขาปล่อยเช่าไปห้าปีนะครับประมาณห้าปีหกปีเจ็ดปีแล้วแต่พอปล่อยเช่าปุ๊บครบสัญญาเขาก็จะส่งคืนที่บริษัท อาร์ ดี ดี แบบนี้เลยเพื่อที่จะเอามาขายเพราะฉะนั้นรถเนี่ยซื้อมือหนึ่งมาแน่นอนครับแล้วก็เป็นรถมือเดียวของอาคเนแคปิตอลอ่ะรอบคันอันนี้ก็จะเป็นร่องรอยของฝุ่นของโคลนปกตินะครับเอาไปล้างแล้วก็จุดเคลมต่อไปคือด้านนี้ ประตูนะครับขอบประตูเห็นไหมนี่เลยอันนี้คือจุดเคลมนะครับอีกจุดหนึ่งแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตัว ข้างๆฝาถังน้ำมันแบบนี้นะแล้วก็รถมาตามสภาพนะครับคือมีโครงมาแบบนี้เลยนะ มีโครงมาแบบนี้เอาไปแบบนี้เลยนะครับเคลมอีกจุดคือตัวด้านหลังนะครับด้านหลังสำหรับคันนี้นะแต่ละคันก็จะไม่เหมือนกันนะครับกี่จุดแล้วแต่คันแล้วแต่สภาพนั่นเองนะอ่ะฝั่งหลังด้านขวาอีกหนึ่งจุดนั่นเองนะนี่เลยรอบคันจะเป็นประมาณนี้นะก็ถือว่าร่องรอยน้อยนะครับร่องรอยน้อยสำหรับรถปี สิบเก้า เพราะว่าเราให้เห็นตามสภาพจริงๆให้เห็นเร็วๆนะครับจะไม่ได้เอารถไปเก็บงานแล้วค่อยมาขายนะเพราะฉะนั้นอันนี้มันเลยสามารถรู้ที่มาที่ไปได้นะว่ารถก่อนจะ เอาไปทำมันเป็นยังไง อันนี้คือข้อดีเลย ข้อดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นรถมันเลยดูไม่ยากนะครับ ดูไม่ยากเลย อีกคันหนึ่ง คันนี้นะครับร่องรอย ดูด้านหน้าเอานะครับ ดูด้านหน้าก็มีร่องรอยด้านหน้านะกันชนหน้าขวาแบบนี้นะหนึ่งจุดด้านข้าง ส่วนมากด้านข้างก็จะเป็นลักยิ้มแบบนี้ นี่ เป็นลักยิ้มนะครับนี่ ลักยิ้มใหญ่หน่อย แล้วก็นี่กระบะแคปด้านหลัง ท้ายขวามาอีกสองจุดนั่นเองด้านหลังอีกตอนแรกนะครับ นี่เข้ามานะ ประมาณนะยี่สิบกว่าคันสามสิบกว่าคันนะครับหายไป ประมาณเกือบครึ่งนะสำหรับตัวกระบะโครงส้มปีสิบเก้า ผมไกด์ราคาให้คร่าวๆอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนแปดหมื่น นะครับ รถปีสิบเก้ารถหกปีเลขไมล์เฉลี่ยแสนกว่าถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมให้ค่ากลางอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามหมื่น ละกันนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกเลขไมล์ สองแสน กว่าราคาก็จะถูกหน่อยอยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับแต่ว่าเราต้องมาดูอีกทีนะว่าเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ เราเลือกหลักๆที่ตรงนั้นแต่ส่วนมากรถที่นี่นะครับเครื่องเกียร์ปกติแต่ถ้ามีปัญหาอะไรจะแจ้งหมดทุกจุดนะแล้วก็นี่สี่ประตู Prerunner คันนี้เปิดปุ๊บหมดปั๊บเลยนะคันไหนที่หมดแล้วเราจะไม่ดู เราจะดูคันที่มีคันนี้นะครับสภาพนะยังไม่ได้เก็บงานมาเลยนะให้เห็นกันแบบเรียวๆแบบนี้ก็ด้านหน้าจะ เละหน่อยนี่ เปิดหมดทุกจุดนะครับบอกเคลียร์ชัดเจนทั้งหมดนะทั้งเอกสารทั้งร่องรอยทั้งสภาพตัวรถนะเราจะบอกกันทั้งหมดไม่มีปิดบังใดๆเน้นความสบายใจนะครับเพราะว่ารถมือสองนะผมก็จะให้ความสบายใจแก่ลูกค้าทุกคนนะครับที่เข้ามาดูรถนะบอกทั้งหมดทุกจุดนะแล้วก็ หลายๆคนนะครับก็ให้ผมดูให้เอาสภาพประมาณนี้ประมาณนี้อ่า request มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ก็มีหลายๆคนให้ผมจัดให้แบบนั้นนะแต่อยากเข้ามาดูเองได้เลยยินดีเลยนะครับทักเข้ามาทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่ง location ให้เข้ามาดูก่อนนะครับเข้ามาชอบค่อยซื้อไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกคนเลยอ่ะอีกคันหนึ่งนะครับโครงส้มเหมือนกัน นี่ โครงส้มด้านหน้ามีร่องรอยส่วนมากมีร่องรอยทุกคันรถที่นี่ผมต้องบอกก่อนไม่ใช่ส่วนมากทุกคันนะครับมีรอยหมดเพราะว่าเราไม่ได้ทำรถขายเราขายตามสภาพแบบนี้แล้วค่อยมาเก็บงานกันที่หลังนะครับรถเก็บงานนะครับผมมีลงในช่องอยู่นะว่าเก็บงานแล้วสภาพก็สวยเหมือนรถรถเต็นท์รถบ้านเหมือนกันนะครับถ้าเก็บงานแล้วนะแต่เราให้เห็นสภาพนี้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่ๆจะได้รู้ที่มาที่ไปของตัวรถนั่นเองนะว่ามันเป็นมายังไงเออถ้ารู้ที่มาที่ไปอย่างเงี้ยจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็จะได้สบายใจกันทั้งคู่ด้วยนะนี่ปีสิบเก้าประมาณนี้นะครับสำหรับกระบะโครงส้ม แล้วก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็นตัวสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้สีขาวแบบนี้พร้อมแคลรี่บอยนะครับคันนี้ก็เป็นปียี่สิบนะครับทั้งหมดเลย อันนี้ผมจะไกด์ให้ดูคร่าวๆก่อน ราคานะครับอยู่ สี่แสน กลางๆ ประมาณนี้นะครับ สี่แสน กลางๆ ปี ยี่สิบ อันนี้ก็จริงๆอ่ะผมต้องบอกก่อนว่าที่เนี่ยส่วนมากราคาต่ำกว่าตลาดนะครับ หลักหมื่นกลางๆ มีถึงแสนเลยนะ แต่บางคันก็หลัก สามหมื่น สองหมื่น ก็มี คือราคาต่ำกว่าตลาดอาจจะ สามหมื่น สองหมื่น แล้วแต่รุ่นนะครับว่าราคามันแข็งแค่ไหนต้นทุนเข้ามาเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นรถที่เนี่ยราคาถูกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะพาไปดูที่ เอาผมแนะนำแล้วกันว่ามองว่ารถเนี่ยคุ้มกับราคาแล้วก็สภาพเนี่ย ถือว่าใช้ได้อีกยาวคือนี่เลย สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับ นี่เลย สี่ประตูตัวเตี้ย อาเดถือให้แป๊บหนึ่งได้ไหมอยากว่างเปล่าติดอะไรเปล่า พาไปดูสี่ประตูเตี้ยก่อน สี่ประตูนะครับตัวเตี้ยปี สองพันสิบเก้า รอบนี้นะต้องบอกว่ารถเนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นทุกคันลองดูสภาพนะครับ อันนี้คือยังไม่ได้ทำนะถ้าเทียบกับโครงส้มเห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่คุ้มและเหลือแค่ประมาณ สามถึงสี่ คันเท่านั้นนะจากมาร้อยคันแต่มาร้อยคันเนี่ยเลขไมล์หลักหมื่นเกือบทุกคันนะครับแล้วก็ สามสี่ คันที่เหลือเนี่ยมันเป็นเลขไมล์หลักหมื่นแล้วรถเกรดสภาพแบบไม่มีโดนหนักและริ้วรอยลองดู เนี่ยเห็นไหมปกติเนี่ยมันจะมีเต็มเลยนะครับถ้ารถใช้งานหนักๆมาแต่คันนี้ มีด้านหน้านะ และด้านหน้าเนี่ยมันเป็นแผล นิดเดียวอ่ะไม่ใช่แผลยุบนะครับเนี่ยเห็นไหม ร่องรอยน้อยแล้วดูด้านข้างนะครับเหมือนใหม่เลยเหมือนเก็บงานแต่ไม่ใช่นะครับเขาส่งคืนมาสภาพนี้เราก็ขายกันสภาพนี้ไปเลยนะครับแคลรี่บอยดูง่ายๆนะครับรถเนี่ยแคลรี่บอยเนี่ยสีมันจะเพี้ยนง่ายมากลองดูอันนี้เห็นไหม สีมันยังไม่ลอกคือแบบยังไม่ลอกเลยนะครับสภาพมันดีมากด้านหลังไม่มีเคลมกันชนท้ายปกติ ดูตัวแม็กไลเนอร์ ถือว่าสะอาดมากนะครับไม่นับฝุ่นฝุ่นมันมีอยู่แล้วแต่ ร่องรอยแผลน้อยมากนะครับมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คันเอาราคาบ้างดีกว่า งบ สี่แสน งบ สี่แสน ปี สิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่นนะประมาณนี้นะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันขอบคุณมากเด คันต่อไปนะครับก็จะเป็นพวกหัวเดี่ยวต่างๆที่รอเข้ามานะครับตอนนี้รถที่ยังเลือกซื้อได้ก็มีประมาณอ่ะสี่ประตูเตี้ยนะครับปี สิบเก้า เกียร์ธรรมดาสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ แล้วก็กระบะแคปโครงส้มนะครับปี สิบเก้า นี่ หัวเดี่ยวนะครับก็จะมีเข้ามาหลากหลายรูปแบบแต่ส่วนมากนะครับจะเป็นตู้ทึบนั่นเอง จะเป็นตู้ทึบคือเป็นตู้อลูมิเนียมนะครับความสูงเฉพาะตู้ หนึ่งจุดแปด หรือสองเมตรสิบ แบบคันนั้น แต่คันนั้นจะเป็น ดีแม็ก มีเจ้าของไปแล้วนะ อ่ะคันนี้นะครับก็จะ feel ประมาณ ตู้เล็กแล้วกันผมเรียกว่าตู้เล็กนะครับเนี่ยอันนี้คือร่องรอยการใช้งานตามปกติทุกคันนะย้ำนะครับรถที่นี่ไม่มีเอาไปทำแล้วมาขายนะครับให้เห็นกันสภาพเรียวๆแบบนี้มีร่องรอยด้านข้างนะ ประมาณนี้สำหรับหัวเดี่ยวนะครับ หัวเดี่ยวถ้าเป็นปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ราคาอยู่ประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับสามต้น สามกลางแล้วแต่สภาพแล้วแต่เลขไมล์ อ่ะสี่ประตูเตี้ยอีกแล้วนะ ลองดูสภาพอันนี้คันที่สองที่ผมพามาดู เนี่ยเห็นไหมร่องรอยน้อยมากนะครับ ร่องรอยน้อยมากนะ ฝั่งนู้นอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่คืออีกหนึ่งคันนะครับ อีกหนึ่งคัน ถ้าสี่ประตูเตี้ยออโต้นะครับ ปี ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ราคาอยู่ประมาณสี่กลางๆ ฮะ อ่า ไม่เห็นเลย อ่ะ คันนี้นะครับ สี่ประตูเตี้ย เกียร์ธรรมดา เช่นเคย ปี สิบเก้า นะ ปี สิบเก้า นะครับ ดูสภาพ สภาพเหมือนรถ เหมือนรถทำแล้วมาขาย แต่คือมันเดิมๆจริงๆนะ อันนี้คือแบบสภาพเรียวๆเลยเนี่ย เห็นไหมด้านข้างมีรอย คือใหม่กริบเลยแล้วยังไม่ได้ล้างด้วยนะ คือรถที่เนี่ยไม้เห็นแบบนี้กันทุกคันอ่ะสี่ประตูตัวเตี้ยปี สิบเก้า เลขไมล์หลักหมื่น ใครอยากได้นะพี่ๆนะ ที่นี่ซื้อสดฟรีแวตนะครับ ไม่มีบวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือว่าจบราคานี้เอารถไปใช้งานเนี่ยคุ้มมากนะครับ ให้ลูกน้องใช้ใช้ในธุรกิจใช้ในโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามองความคุ้มค่าในการเอาไปเหมือนเชิงพาณิชย์ละกันนะครับ เชิงพาณิชย์รถที่เนี่ยผมมองว่าเป็นคำตอบหรือว่าตัวเลือกที่ติด top top แล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาซื้อเขาใช้เชิงพาณิชย์ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าเอาไปใช้ส่วนตัวมีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเชิงพาณิชย์เนี่ยซื้อสดเนี่ยเชิงพาณิชย์ส่วนมากเขาจะซื้อสด แล้วซื้อสดไม่มีบวกแวตนะครับเหมือนที่อื่นนะครับ บางที่ก็มีทั้งแวตและไม่แวตแต่ที่นี่ไม่มีแวตนะครับ เพราะฉะนั้นเอาไปทำกำไรต่อคุ้มแน่นอนนะครับ วันนี้ฝากประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ติดตามกันไว้เผื่อมีอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆนะครับ หรือว่ารถเข้าใหม่แบบไหนอะไรยังไงก็จะได้อัปเดตผ่านทางช่องนี้นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย แล้วก็ที่สำคัญใครอยากได้นะครับ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก เก้า เก้า แปด สาม นะครับ ศูนย์ แปด สาม หก หนึ่ง หก เก้า เก้า แปด สาม สามารถ add ไลน์ได้นะครับ add เข้ามาอยากได้รุ่นไหนนะครับ ทักมาบอกผมเดี๋ยวผมส่งรูปให้นะครับ ส่งรูปส่งเลขไมล์ส่งราคา ส่งว่ารถมีประวัติประมาณไหนคร่าวๆนะครับ แล้วก็ส่งให้นะ แล้วก็ที่สำคัญอยากเข้ามาดูเดี๋ยวผมส่ง location ให้ วันนี้ฝากประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ